ต้องกราบขอบคุณนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามวยคู่นี้เคยต่อยกับใต้จันสอปัญโยกิจ แล้วก็สนุกดุเดือดนะครับ วันนี้ เชื่อเหลือเกินว่า แฟนมวยต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เริ่มนะครับมวย
กระต่ายขาวสุธีมวยไทยตาต้าชายใหญ่มวยไทยนะครับมาแล้วครับพัฒนาด้วยการเจาะยาง อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่ามวยคู่นี้ ประเภทบูดุดันต้องมุมแดงนะครับแต่ว่า แข้งซ้ายแข้งขวาจัดจ้านน้ำเงินนะครับ ตาต้า เดินเข้าหาโอ้โหเนี่ยครับซ้าย แม่วันนี้ระบบแสงสีเสียงสุดยอดนะครับทีมงานของสอสมานชัยอ้าวนะครับ เดือดแน่ครับเปิดหัวคู่แรก รับรองว่าสนุก ทีมงานของอำเภอฮอดก็มากันชุดใหญ่เลยครับวันนี้ ยกหนึ่งนะครับสองหมื่น เจาะยางตาต้า เอาละครับเอาคืนครับกระต่ายขาว โอ้โหดุเดือดเข้มข้นแน่ครับพี่น้อง ยกหนึ่งนะครับ อาจารย์เกียรติศักดิ์สุวรรณเลิศ ประเภทถอยหลังหกล้มนะครับมุมแดง เอาละครับซ้ายตาต้า เอาคืนครับจอยางกระต่ายขาว สองหมื่นนะครับต่อยมัด เจาะยาง ต่อยมัดขวามัดซ้ายแทงซ้ายกระต่ายขาว เอาละครับ
เอาแล้วครับ
ไม่ให้ตีครับตาต้า
เริ่มแล้วความมัน
โอ้โหอาจารย์สมาน
ความ
ถูกคู่เลยครับมวยคู่นี้
ถูกคู่มา
ถูกคู่จริงๆ
โอ้ยศอกหน้า เขายัดซ้าย
โดนครับโดนศอกขวาครับกรรมการนับแล้วตาต้าโอ้โห โดนศอกขวาครับ
โดยโดนศอกครับตาต้า
โอ้โห
ดูว่าจะรอดหรือเปล่า
ยกหนึ่งนะครับ
จะรอดหรือเปล่า รูปร่างได้ลอยก่อนนะครับดาต้า
เอาคืนครับ
ดูจะเอาคืนได้ไหม
ไปพลาดโดนศอกก่อนนะครับ กระตาต้าเดินเข้าหากระต่ายขาว
ถือไว้ก่อนครับ จะรอดหรือเปล่าดู
โอ้ซ้ายครับ
ซ้าย
แต่ว่าซ้ายของตาต้านี่จัดจ้านนะครับ ยกหนึ่งครับ ซ้ายครับเอาคืน นี่ครับเดือดแน่ครับมวยคู่นี้ สองหมื่
เดือดแน่เดือดแน่โอ้ย จะล่วงหรือเปล่าล่วงโอ้ยล่วงเลยโดนน้ำเข้าที่สองไหวไหม
โอ้
ไม่ไหวครับ กรรมการยุติการชกเลยครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งเอง
โอ้โหกระต่ายขาวสุธีมวยไทย
โอ้ จัดจ้านเลยโอ้โห
โอ้
เปรมเนียครับหมอ
อ่ะเรียนเชิญเลยครับท่านอุดรพานจันทรวิโรจน์ครับประธานสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี มอบสองหมื่นให้กับ
สองนาทีห้าสิบสองวินาทีนะครับ ในยกที่หนึ่ง เกือบหมดยกแล้วครับนะ
เป็นไปได้ครับ อีกแปดวินาทีเอาละครับก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเขาไปพลาดเส้นขอบ
กระต่ายขาวเช็คบินเสียก่อน
ครับ อีกแปดวินาทีครับ
ผมบอกแล้วเผลอไม่ได้ครับศิลปะแม่